ผมได้โฟล์กมาแล้วนะครับผมนี่นะครับอย่าให้รู้นะว่าใช้รถเต่าทำนะครับว่าไม่ได้ใช้คันนี้ทำนะครับผมอ่ะผมยืนยันเลยนะว่าผมจะใช้คันนี้ถ้าผมทำได้นะผมว่าผมจะเป็นคนแรกๆเลยดีกว่าผมว่าผมเป็นคนแรกๆเลยถ้าผมทำสำเร็จนะอันนี้เราจะตัดทิ้งนะ จะตัดทิ้งที่เราบอกว่าระยะห่างอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้คือไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะเราทำจุดยึดวางเครื่องใหม่อยู่แล้วนะครับผมขับรถมาหาเราอยากได้ชิ้นไหนให้หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคันให้ฟรีนะบางคนบอกโม้บ้างนะครับคอยดูดิต้องเอารถเต่ามาทำแน่เลยนะครับไม่ใช่คันนี้หรอกนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูว่าจากรุ่นนี้เป็นรุ่นนี้ มันเป็นไปได้ครับผม สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมได้โฟล์กมาแล้วนะครับผมนี่นะครับเขาเรียกว่าโฟล์กกอล์ฟนะครับหลายคนบอกว่า อย่าให้รู้นะว่าใช้รถเต่าทำนะครับว่าไม่ได้ใช้คันนี้ทำนะครับผมอ่ะผมยืนยันเลยนะว่าผมจะใช้คันนี้ทำให้เป็นคันนี้อ่าตอนนี้นะครับคันนี้เป็นไฟเบอร์อยู่นะครับวิ่งไม่ได้นะคันนี้นะเป็นไฟเบอร์นะแต่คันนี้วิ่งได้นะครับผมอ่ะผมพามาดูอะไรก่อนวัดระยะก่อนดีกว่านะครับว่ามันเท่ากันหรือเปล่าระหว่างสองคันนี้นะครับผมอ่ะตามดูก่อน เอา เดี๋ยวจะหน้ายางที่หน่อยเอาเฉพาะพอดีหน้ายางนะ อันนี้อ่ะวัดแบบคร่าวๆนะครับผม อันนี้ถ่ายใช่ไหม
ถ่ายอยู่พี่
เอาวัดคร่าวๆนะ อ่ะโอเค คร่าวๆนะเอาวางเลย นี่นะครับ ร้อยหกสิบสี่ ความกว้างนะครับผมร้อยหกสิบสี่เนี่ยมาดูตลับเมตรก่อน เดี๋ยวทุกคนแบบจะไม่เชื่อนี่นะครับ ร้อยหกสิบสี่นะครับอ่ะตลับเมตรอยู่ที่ร้อยหกสิบสี่นะครับไปวัดคันนู้นบ้าง ไปวัดคันนู้นบ้างอันนี้แบบแค่คร่าวๆนะ แค่คร่าวๆนะ ร้อยหกสิบสี่เท่ากันมามาดูมาดูให้ดูตลับเมตรหน่อยอ่ะ ร้อยหกสิบสี่เท่ากัน นี่นะครับ เห็นไหม ความกว้างนะครับผมนะครับความกว้างระหว่างซ้ายขวานะครับผมอ่ะนี่นะครับร้อยหกสิบสี่เท่ากัน นะครับอ่ะก็คือเนี่ยความกว้างฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ครับระยะฐานล้อเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับแทบจะเท่ากันเลยดีกว่านะครับความกว้างเราพามาดูความยาวก่อนดีกว่า เอากลางดุมล้อเอากลางดุมล้อนะ กลางดุมล้อ อันนี้แค่คร่าวๆนะ สองเมตร สี่สิบ
A few moments later.
อ่ะสี่สิบเจ็ดครึ่งอ่ะ สองเมตรสี่สิบเจ็ดครึ่งเอามาดูตลับเมตรอ่ะ สองเมตรสี่สิบเจ็ดครึ่ง อ่ะเอาดูคันนี้ เอาดูคันนี้เอาวัดกลางล้อเหมือนกัน วัดกลางล้อ วัดกลางล้อเหมือนกันนะ วันนี้เราถ่ายกันสองคนนะ กลางล้อ อ่ะ โอเคปล่อยเลย สองเมตร สี่สิบสอง สองเมตรสี่สิบสอง เท่ากับห่างกันอยู่ที่ห่างกันอยู่แค่นี้นะครับระหว่างรถสองคันนี้นะครับห่างกันอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับผมอ่ะแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับระยะประมาณนี้พามาดูห้องเครื่องก่อน เอ้ยพามาดูท้ายเพราะท้ายเราจะวางห้องเครื่องอยู่แล้ว เราจะย้ายเครื่องนะครับ ย้ายเครื่องจากด้านหน้ามาไว้ด้านหลังนะครับผมเนี่ย มาดูห้องเครื่องก่อนนะครับห้องเครื่องจะอยู่นี่ นะครับห้องเครื่องจะอยู่นี่ อ่า อันนี้เรายังไม่วัดดีกว่านะครับเราไม่วัดดีกว่าเราบอกไว้ก่อนนะครับเราจะย้ายเครื่องจากด้านหน้ามาไว้ด้านหลังนะครับให้เหมือน ของแท้เลยนะครับ เครื่องเนี่ยจะไม่ได้อยู่ด้านหน้าละเครื่องจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเครื่องจะอยู่ด้านหลังนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังคำนวณอยู่ว่าเราจะเอาเครื่องยนต์อะไรดีนะครับ ใช้คันนี้แน่นอนนะครับผมนะครับก็มีแบบหลายคนแบบว่า เห็นแต่เขาทำกันใช้รถเต่านะครับ จะใช้คันนี้จริงหรือเปล่านะครับบางทีก็รอขำผมมั่งอะไรบ้างนะครับผมนะครับ ผมว่าทำได้นะครับนะครับคอยดูเลยดีกว่าว่า ถ้าผมทำได้นะผมว่าผมจะเป็นคนแรกๆเลยดีกว่าผมว่าผมเป็นคนแรกๆเลยถ้าผมทำสำเร็จนะถ้าผมเอาโฟล์คกอล์ฟรุ่นนี้มาวางเครื่องด้านหลังนะครับ อ่ะให้ดูอ่ะ อันนี้เราจะตัดทิ้งนะ จะตัดทิ้งที่เราบอกว่าระยะห่างอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้คือไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะเราทำจุดยึดวางเครื่องใหม่อยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่ปัญหาเลยเรื่องแค่นี้ห่างกันแค่นี้โอ้โหนิดเดียวนะครับผมอ่ะพอฝากติดตามผลงานทางร้านเราด้วยนะครับนี่จากโฟล์คกอล์ฟคันนี้ดูสภาพ ดูสภาพก่อน ลูกค้าอันนี้ลูกค้ามาให้นะครับผมดูสภาพก่อนนะครับก่อนที่เราจะชำแหละมันนะครับผม ก่อนที่เราจะชำแหละมัน เรายังคิดอยู่เลยว่า เราจะชำแหละมันยังไงดีนะครับ เราจะชำแหละมันแบบดีๆหรือว่า จะทำลายมันนะครับผมนะครับจะทุบจะ หรือว่า เอ้จริงๆถ้าเราแบบชำแหละมันแล้วเราเก็บทุกอย่างไว้เนี่ยสำหรับ เอฟ ซี ที่ใช้รถรุ่นนี้เนาะ
แจก
เออเราก็แจกได้เนาะให้เล่นเกมกับเราเฮ้ยอยากได้ฝากระโปรงใช่ไหมกดแชร์กดติดตามอยากได้ฝากระโปรงเอางี้ป่ะ สำหรับ สำหรับคนที่ใช้รถรุ่นนี้ดีกว่าเนาะ ขับรถมาหาเราอยากได้ชิ้นไหนให้หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคันให้ฟรีนะไม่คิดเงินนะหนึ่งชิ้นให้ฟรีไปเลยนะเจ๊นะ
แค่คอมเมนต์เอาไว้
อ่ะแค่คอมเมนต์ใต้ YouTube
แล้วก็กดติดตามกดไลค์
เนาะ แล้วกดติดตามกดไลค์นะครับผมนะฮะก็อยากได้ชิ้นไหนบอกพี่พอดีผมขับรถรุ่นนี้อยู่ไฟหน้าแตกข้างนึงอ่ะพี่มาเอาไปฟรีเลยให้ฟรีนะครับพี่ฝากระโปรงผมบุบไม่สวยมาเอาไปเลยฟรีนะครับพี่อยากได้กระจังฟรีฟรีทุกอย่างนะครับ
แล้วถ้าพี่อยากได้ทั้งคันนะ
อยากได้ใครไม่ได้เราแจกทุกคนเนี่ยใช่ปะทุกคนที่ใช้รถรุ่นนี้ไงเราแจกไปเลยนะครับอยากได้อะไรพี่อยากได้กระจกมองข้างอ่ะเอาไปเลยนะครับ
<laughs> ใช่
นี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามพี่ผมอยากได้กระจกบานนี้อยากได้ประตูบานนี้อยากได้อะไรบอกผมมาเลยนะครับจัดให้นะครับไม่คิดเงินสักบาทเดียวนะครับมาเอาได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้รถรุ่นนี้เพราะเราจะชำแหละอยู่แล้วนะเราชำแหละอยู่แล้วนะครับเนี่ยอยากได้อะไรชิ้นไหนพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยช่องแอร์ อะไรก็ได้เนี่ยอยากจะได้รุ่นไหนอ่ะถ้าอยากได้พระหน้ารถก็ต้องนิมนต์ท่านไปนะครับผมนะครับต้องเอาธูปธงธูปเทียนอะไรมาจุดแบบถวายท่านไปแล้วกันนะครับอ่ะคอนเซ็ปต์นะครับผมพามาฟังคอนเซ็ปต์ผมก่อนดีกว่าจะแปลงจาก อาจจะคือคันนี้นะคันนี้คือรถวิ่งได้คันนี้เป็นรถไฟเบอร์ จะเอายกคันนี้ มาครอบคันนี้นะครับผมแล้วก็ทำจุดยึดต่างๆให้แข็งแรงนะครับผมนะครับรับประกันความแข็งแรงแน่นอนนะครับอ่ะคอนเซ็ปต์ของผมนะครับของผมนะครับคันนี้ ใส่ไฟหน้าของแท้นะครับของแท้ตรงรุ่นของมันเลยนะครับ นอกนั้นงานสร้างทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือไฟหน้าแท้นะครับผมแล้วก็ภายในเนี่ย รุ่นนี้นะภายในก็จะเป็น อ่ากระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับผมส่วนพวกอันเนี้ยเราจะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับลูกค้าบอกว่าอยากใช้พวงมาลัยขับขวาไม่อยากขับซ้ายนะเพราะอยู่ประเทศไทยนะครับผมนะครับแล้วทุกอย่างนะครับจะเป็น อ่าจอ Android หนึ่งอันนะครับเราจะดูก่อนว่าจอ Android ไว้ตรงไหนดีนะครับอาจจะมีจอ Android หนึ่งอันให้ร่วมสมัยต่อ อ่าตอนนี้เนาะปัจจุบันนะครับคันนี้นะครับผมนะครับหลังคาอะไรเงี้ยเราจะทำแบบสวยๆเลยเนียนๆเลยคันนี้นะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับคันนี้ว่าจะออกมาหล่อแค่ไหนนะครับในรถคลาสสิก ปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผมคันนี้นะฮะก็จะมีกระจกงานสร้างนะครับ กระจกงานสร้างกระจกประตูสร้างนี้สร้างนะครับหลายคนคงสงสัยนะครับว่าไอ้กระจกเนี่ยมันสร้างยังไงมันสร้างแบบให้ curve ให้อูมให้อ้วนยังไงนะครับเขาเรียกว่ากระจกอบนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ากระจกบานหน้าเนี่ยสำหรับรถคลาสสิกหรือรถที่สร้างเองนะครับไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับผมสำหรับที่เราสร้างเองนะเราจะหาซื้อไม่ได้แต่เราสั่งทำได้นะครับผมเคยเห็นไหมพวกที่ทำรถบัสอ่ะพวกรถบัสรถเมล์รถอะไรครับผมนะครับเขาขึ้นสดเหมือนกันแล้วเขาไม่มีกระจกมานะเขาต้องมาวัดแบบนี้เขาก็จะวัดความกว้างความอะไรนะครับแล้วเขาก็ตีเหล็ก ตีเหล็กอันนี้เราต้องบอกก่อนเขาจะตีเหล็กที่จะอูมแค่ไหนอ่ะใช้โค้งแค่ไหนอ่ะเขาจะตีเหล็กมานะครับ แล้วเขาจะเอาโครงเหล็กอันนั้นแหละไปหล่อเป็นกระจกนะครับผมนะครับก็คือไอ้เหล็กนี่คือแม่แบบนะครับเราก็เก็บแม่แบบไว้เผื่อคันต่อไปนะครับเราก็เอาเหล็กคันนี้ไปขึ้นกระจกได้เลยนะฮะนี่นะครับฝากติดตามผลงานคันนี้ด้วยนะครับผม
ถ้าอยากทำราคาเท่าไหร่พี่
ถ้าใครอยากทำนะผมแจ้งราคาแบบชัดเจนนะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทนะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทคุณได้อะไรบ้างคุ้มไหมนะครับหนึ่งเลยคุณต้องมีรถไหมผมหนึ่งคันนะครับ นี่ อันนี้นะครับรถคันนี้รถต้องเป็นชื่อลูกค้านะครับคนที่เอามารถต้องเป็นชื่อลูกค้านะครับ ผมเอารถคันนี้ไปแจ้งขอดัดแปลงสภาพนะครับก็คือ ที่สรรพสามิตนะครับ พอแจ้งพอพอแปลงเสร็จนะครับ ก็จะเอารถเข้าไปตรวจนะครับ เพื่อจะยื่นเสียสรรพสามิตนะครับ ผมก็ไปเสียสรรพสามิตให้พร้อมเลยนะครับ ผมก็ จากคันนี้เป็นคันนี้นะครับ เราก็ขออนุญาตนะครับผมนะฮะอ่ะแล้วก็ได้อะไรบ้างใช่ไหมครับ ได้สเกลที่เป็นของแท้เลยนะครับ เราสามารถเอาของแท้มาใส่ได้ทุกชิ้นนะครับ สเกลผมนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้ผมซื้อเขามานะ ซื้อเขามานะครับ ผมไม่ได้ทำเองนะ แล้วไฟหน้าเนี่ยสามารถใส่ของแท้ได้ ไฟเลี้ยวสามารถใส่ของแท้ได้ กระจกสามารถใส่ของแท้ได้นะครับ วันหนึ่งที่เราบอกว่าเราเป็นเจ้าของรถเองละ อยากจะใส่ของแท้นะครับ ไม่อยากจะใส่ของสร้างแล้วนะครับ ซื้อมาใส่ได้เลยนะครับ ผมทำไมผมถึงบอกกล้าบอกว่าซื้อมาใส่ได้เลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ของแท้นะครับ ผมมีตัวอย่างอยู่หนึ่งคันนะครับ ผมนะครับ ก็คือเป็นของอ่ารุ่นพี่นี่แหละนะครับ ผมที่รู้จักกันนะครับ ผมก็จะไป ขอวัดเขานะครับ วัดตรงนู้นตรงนี้ว่าเออวันหนึ่งเผื่อวันข้างหน้าลูกค้าอยากจะใส่ของแท้นะครับ ลูกค้าก็ซื้อของแท้มาใส่ได้เลยนะครับ เราจะไปขอวัดสเกลวัดอะไรทุกอย่างของเขานะครับ ผมขออนุญาตพี่เขาละนะครับ ว่าพี่ครับผมกำลังจะตั้งรถคันนี้นะพี่ แล้วเป็นรุ่นเดียวกับของพี่ด้วย ผมขออนุญาตไปถ่ายรถพี่ได้ไหมไปขอไปวัดได้ไหมนะครับ อย่างผมหล่อกระจกขึ้นมาเนี่ย ผมใส่รถผมเสร็จปั๊บ เอามาทาบก่อนนะครับ แล้วผมก็ต้อง เอาโครงเหล็กที่ผมตีขึ้นมาเนี่ย ไปทาบกับรถพี่เขาอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย ถ้ามันพอดีกันนะครับ ผมก็สั่งหล่อกระจกเลยนะครับ แต่ถ้าชิ้นไหนที่ดูแล้วแบบว่า ไม่ได้ ในรถคันนี้นะใน body คันนี้นะชิ้นไหนที่ดูแล้วมันไม่ได้นะครับ ผมก็จะแก้มันแก้ให้มันเหมือนของแท้นะครับ ให้เอาของแท้ใส่ได้นะครับ ผมในรถคันนี้นะครับ ผมก็ฝากติดตามผลงานร้านกิจเรซซิ่งด้วยนะครับ ผมว่าเสร็จแล้วจะหล่อแค่ไหนแล้วมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับคนที่บอกว่า คอยดูสิเดี๋ยวก็เอาโฟล์คเต่ามาทำคิดว่ารุ่นนี้ทำไม่ได้หรอกนะครับ บางคนใช่ไหมบางคนบอกว่ารุ่นนี้ทำไม่ได้หรอกรุ่นนี้มันเป็นรุ่นนี้ไม่ได้หรอกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูว่า จากรุ่นนี้เป็นรุ่นนี้ มันเป็นไปได้ครับผมอ่าคอยดูนะครับอ่าฟังผมอีกทีนะจากรุ่นนี้เป็นรุ่นนี้ คอยดูผมให้ดีว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับผมจากรุ่นนี้เป็นรุ่นนี้นะครับ ก็เห็นมีหลายคนนะบางคนบอกโม้บ้างนะครับคอยดูดิต้องเอารถเต่ามาทำแน่เลยนะครับไม่ใช่คันนี้หรอกนะครับ ผมถ่ายทุกขั้นตอนนะครับคอยดูนะครับว่าจากคันนี้เป็นคันนี้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าบางคนก็หาว่าขี้โม้บ้างอะไรบ้างนะครับผมนะครับ เราจะไม่พูดเยอะ ให้ติดตามทุก สองสาม วันแล้วกันนะครับผมจะอัปเดตจนกว่ามันจะเสร็จนะครับผมฝากติดตามช่อง KR Thailand เราด้วยนะครับผมนะครับรถสร้างนะครับคันนี้นะครับเป็นรถสร้างคันแรกของเราที่คือเป็นรถลูกค้านะ ส่วนก่อนหน้านี้เราสร้างลัมโบของเราแล้วนะครับ อันนั้นทำเฉพาะเวลาว่างนะครับ ส่วนอันเนี้ยเราจะทำเป็นจริงเป็นจังแล้วนะครับผมงานต้องเนี้ยบกว่าของเราอยู่แล้วนะครับ เพราะเรารับเงินเขามาแล้วนะครับ เราสร้างให้ลูกค้านะครับ เราจะไม่ทำเฉพาะเวลาว่างแล้ว เราทำเป็นจริงเป็นจังแล้ว ส่วนคันลัมโบเรานะครับ เราทำเฉพาะเวลาว่าง เพราะเราแบบเราไม่ว่างเราไม่ได้ทำแต่อันนี้เราต้องทำเป็นจริงเป็นจังแล้วครับผมทำเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ KR Thailand นะครับ ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม จากคันนี้เป็นคันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ผมกิตเรสซิ่งหรือว่า KR Thailand นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ